ตำบลแม่ทา อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในชุมชนที่สามารถจัดการทรัพยากรควบคู่วิถีชีวิตการทำเกษตร โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่ผ่านการต่อสู้มากมายจากรุ่นสู่รุ่น จนสามารถอยู่ได้ด้วยภูมิปัญญาตามวิถีชนบท ดำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิตความพอเพียง ควบคู่การดูแลทรัพยากรจากองค์ความรู้ของโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง ต่อมาฝ่าวิกฤตภัยแล้ง จนเกิดกลุ่มการทำเกษตรเกี่ยวกับผักปลอดสารพิษ ร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่เชียงใหม่และต่างพื้นที่ ร่วมกันทำมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ภาคเหนือหรือมอน และการพัฒนาต่อยอดเป็นเกษตรอินทรีย์ อย่างไรก็ตามจากการทำเกษตรอินทรีย์ต่อเนื่องกันมายังประสบปัญหาในด้านต้นทุนการผลิต ขาดแคลนแหล่งน้ำในการดำเนินงานด้านการเกษตร และพืชผักเสียหายในการเพาะปลูกนอกฤดูกาลทำอย่างไรตำบลแม่ทาในปัจจุบันจึงเป็นที่ยอมรับจนกลายเป็นชุมชนต้นแบบของความยั่งยืนได้ ติดตามเรื่องราวการพัฒนาของตำบลแม่ทากันค่ะ กันทาดาฟาร์มหนึ่งในครัวเรือนอาสาพึ่งพาตนเองทำเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียง เป็นพื้นที่เรียนรู้ดูงานของเกษตรกรและผู้ที่สนใจทั้งในและนอกตำบล
แม่ก็ตัดสินใจทำเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่ปี 45 ที่เขาแนะนำนะ ปัจจุบันนี้ไปปลดหนี้ได้ 17 ปีแล้ว
ต่อมาบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเล็งเห็นถึงศักยภาพการพัฒนาชุมชนด้านเกษตรกรรม โดยนำองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญของกลุ่มปตท.เข้ามานำร่องยกระดับการเพาะปลูกและผลิตสินค้าเกษตรแบบดั้งเดิมสู่วิถีใหม่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดเวลาลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อาทิ โรงเรือนระบบ IoT โซลาร์เซลล์สูบน้ำเพื่อการเกษตร ธนาคารน้ำใต้ดิน ในแปลงเกษตรกรรมต้นแบบพื้นที่ 2 ไร่ เป็นจุดเรียนรู้เทคโนโลยี พลังงานทดแทน ทดลองการเพาะปลูก
ปตท.ก็มาส่งเสริมเรื่องความรู้แล้วก็มาสอนเทคโนโลยี พอมีโรงพลาสติกโรงเรือนอย่างนี้ช่วยเรื่องแบบยกพื้นขึ้นมาเนี่ยก็ตัดปัญหาเรื่องมดเรื่องแมลงอะไรที่มาจากดินที่มากินของเรา ในโรงเรือนก็ปลูกผักสลัดอย่างนี้ลูกข้างนอกจะปลูกไม่ได้เลยผักชีต้นหอมตอนนี้ปลูกข้างนอกก็ลำบาก มันไม่ชอบฝนไม่มาปลูกตรงนี้ไม่ได้ แล้วมันก็มีราคามากด้วย ตอบโจทย์ได้ดีมาก แม่ถึงขยายผลต่อยอดไปอีกชอบมาก
ปตท.สนับสนุนเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องของวงจร เรื่องของการใช้งาน เรื่องของ IoT ใช้เกษตรสมัยใหม่เรื่องของการอยู่ที่ไหนก็ได้เปิดปิดน้ำ
ได้รับโอกาสจากปตท.ครับให้ไปเข้าไปอบรมเรื่องพลังงานครับผมชุมชนเรายังขาดช่างเนาะที่สามารถดูแลเรื่องระบบประปาโซลาร์เซลล์พวกนี้ได้ครับก็เลยรวมกลุ่มกันเข้าไปเป็นทำเกี่ยวกับช่างครับโซลาร์เซลล์อย่างหนึ่งคือมันเป็นพลังงานสะอาดครับคือมันลดต้นทุนได้เลยจากเราที่ต้องใช้ เครื่องสูบน้ำเนี่ยครับลดค่าใช้จ่ายได้เลย
ถ้าไม่มีช่างชุมชนผมว่ามันต้องพึ่งช่างข้างนอกอะเราถึงได้อบรมเรื่องของเนี่ยให้ชาวบ้านรู้ว่าของศูนย์เราอะเราจะอบรมเพิ่มช่างชุมชนของตำบลเราอะอาจจะเพิ่มเป็นหมู่บ้านอีกสัก2คนนะครับเพื่อมาเรียนรู้ร่วมกันเพื่อกระจายให้แนะนำให้ชาวสวนของแต่ละหมู่บ้านไปทำเรื่องของพลังงานทดแทน
จากการนำร่องพื้นที่พัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเกษตร และการพัฒนาทักษะชุมชนในการบริหารจัดการเทคโนโลยี หรือช่างชุมชน จนสามารถขยายผลการใช้งานนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อลดต้นทุนการทำเกษตรได้ โดยสามารถเพิ่มการใช้งานนวัตกรรมและเทคโนโลยีในตำบล ซึ่งประกอบด้วย โรงเรือนจำนวน 18 ชุด โซลาร์เซลล์สูบน้ำ 17 ชุด เตาเผาถ่าน 2 จุด เพิ่มศักยภาพการทำเกษตรที่ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แก่เกษตรกร สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทำให้มีอาชีพที่มั่นคง และส่งเสริมการทำเกษตรกรรมที่ยั่งยืน